สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ หลังเลิกงานตามเคยมารับแม่นะคะ บ้านลูกสาวนะ โห ดูทุกคนบรรยากาศ บรรยากาศ โอ้โห หมอจะให้ดูนะ ทุกคนวันนี้อากาศดีมากเลย ดูสิคน เห็นไหมคะ บรรยากาศสวยมากเลยอะ แล้วก็อุ่นด้วยนะคะ อากาศวันนี้ไม่หนาวด้วย ไม่ต้องใส่เสื้อแจ็คเก็ตเลยอะไม่ต้องใส่เสื้อกันหนาวโอ้ยดูดูหลานกันทวด <laughs> หลานกับทวดอยู่ข้างในนะเห็นไหม <laughs> ฮัลโหลอาราบี ฮัลโหลลูกอาราบี ฮัลโหล อาราบีฮัลโหล ฮัลโหล älskling สวัสดีครับลูกยายเข้าไปข้างในก่อนนะ ฮัลโหลฮัลโหลอาราบี
ใครมาวะ
อาราบิดอาราบิด ฮัลโหลอาราบิดมาม่า ฮัลโหลกิมัน มาดูสิหลานยายอยู่ไหนเอ่ย
เห็นใคร ก็จำได้นะ
ฮัลโหล หลานยายอยู่นี่เองอาหลานยายอยู่นี่เองสวัสดีครับลูกสวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ับโอ้สวัสดียายเหรอครับลูกเออดีใจไหม
ดีใจดีใจนะดีใจ
ดีใจไหมลูกเห็นยายดีใจไหมครับเออดีใจไหมครับที่รัก
ดีใจครับ
<laughs> คิดถึงยายไหมไม่ได้เจอกันตั้งหลายวันคิดถึงไหมครับ
คิดถึงครับสวัสดีลูก้
โอ ยายก็คิดถึงหนูหนูอยู่กับทวดเหรอครับวันนี้
คิดถึงครับ
อยู่
คิดถึงครับ
อยู่กับทวดเหรอครับ
ครับครับ
<laughs> ที่รักโอ้ต้นไม้ ต้นไม้ต้นไม้ปลูกไว้เดี๋ยวจะเอาไปปลูกด้านนอกโอ้อันนี้อันอันนี้ก็สวยมากเลยนะทุกคนเนี่ย
งงใหญ่เลยไหมคิดถึงเลย
คิดถึง คิดถึงยายเหรอครับลูก <laughs> หนูคิดถึงยายเหรอครับ
ดีใจ
ดีใจเหรอ ดีใจเหรอครับเอ้ยสวัสดีครับ
กินเท่าไหร่ก็พอไม่เป็นเลยกินนี่
หนูจะอ้วนใหญ่แล้ววะนี่ฮะฮะไอ้จำมั่มใหญ่ละ จำมั่มละ
ข้าวชามนึงก็กินป้อนแป๊บเดียวได้ไหม
กินเก่งนะ
อืม
<coughs> กินเก่งเหรอครับลูกหนูจะโตเป็นหนุ่มแล้วมั้งนี่
อืม
โอ้โห
อืม
จะอะไรเนี่ยเต็มไหมเต็มไหมเต็มไหม
อืม ไม่เต็มนึก
จะโตเป็นหนุ่มแล้วมั้งเนี่ยจะโตเป็นหนุ่มแล้วมั้งเนี่ยมามาหายายเร็ว
ดูหน่อยลูก
ทำให้ดูหน่อยเร็วนั่นนั่นนั่นไปละไปละไปละพลิกละพลิกละ พลิกละพลิกละแล้วก็พลิกกลับยังไงล่ะลูก พลิกกลับไหม
ทำทำมายายดูดิ
กลับหน่อยเร็วพลิกกลับเร็ว
ทำมายายดูดิ
พลิกกลับหน่อยเร็วลูก กลับหน่อยสิครับลูก เอาพลิกกลับเร็ว มันกันดูนะที่บอกก็ใส่ยายเรา
อ๋ออยู่บนโซฟานะก็ตอนนั้นเขาก็พลิกกลับไปกลับมามันก็ต้องหลายเที่ยว
อ๋อ เร็ว อาร์วิด พลิกกลับให้ยายดูหน่อยเร็ว เช็ดน้ำลายหน่อยลูกเอ้ยน้ำลายหนูน่ะ ทำไรเยอะพลิกกลับให้ดูหน่อยสิครับ
เอากลับตัวยายดูดิลูก
เนี่ย กลับด้านนี้ให้ดูหน่อยเร็ว เอาดึบดึบดึบเร็วเอาดึบดึบดึบเร็ว เร็วเร็วดึบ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  เอาเอาหัวทิ่มเลยลูก เอาไม่ต้องร้อง พลิกกลับสิครับเอาแม่อยู่ไหน
นู่นมาม่านู่นมาม่า
มาม่าอยู่ไหน อะมาม่าอยู่ไหนอันนั่นไงมาม่า
โอ้
มาม่า
เอาเอาเอากลับตัวให้ให้ยายดู กลับไปกลับไป กลับไปดิลูก กลับเร็ว
โมโหทำไมล่ะลูก
กลับเร็ว
โมโหทำไมล่ะฮะโมโหทำไมล่ะ เอาเอา
อืมกลับดิกลับกลับกลับ
เอาอีกด้านนึงลูกอีกด้านนึง
กลับกลับเร็ว
มันติดแขนตรงเนี้ยลูกมันกลับไม่ได้หรอกอย่างนั้นอ่ะ เอาหนู
เอา เอา
เอาแขนนะลูกแขน
เอา
โอ้
โอ
ไหน้ โอ้
Vad gör han på nätterna?
อ่า
โอ้
อ่า
แหม ร้องทำไมล่ะไอ้ตัวเล็กร้องทำไมล่ะลูก หนูจะร้องทำไมแล้ว หนูจะร้องอะไรล่ะคะเมื่อกี้อ่ะ
ตาโตมองกล้อง
หลานชาย โตเป็นหนุ่มแล้วเนี่ยดูแก้มสิเนี่ยลูกโอ้โห ดูขาดูแข้งสิเนี่ย โอ้โหขาเป็นมันเลย โอ้โหขานี่เป็นมันแก้มเป็นมันเลยอันนี้ อ้า เอ้ยอยู่ที่เนี่ย จำมั่มใหญ่เลยหลานใครเอ่ยจำมั่มใหญ่เลย
Ja, lik dig.
Liten
Lik dig.
ลีกไหมจำมั่มอ๋อ จำมั่มลีกมูรมัว เอ๋มีบอก บอกอาราบิดเหมือนหมวย จำมั่มเหมือนยายแบบนี้
จำมันมันใหญ่
เออจำมั่มกินเก่งเหมือนยายเหรอลูกหืม ไอ้หนูจำมั่มเหมือนยายเหรอแม่บอก มันหนูเหมือนยาย
Vad gör du? Bajsar du eller?
อืมโอ้โอ้โอ้ทำหนา
Kissar du?
ทำหนาอะไรเงี้ยวะ
พอทุนหัวนั่งสบายเลย สบายไหมลูก
เฮ้ย
โอ้โหดูดูดูเขานั่งนะทุกคน ดูเขานั่งดูเขานั่ง <laughs> นั่งสบาย เลย
På kaninerna.
อ๋อ
Och tröjan.
อ๋อได้แล้วนี่หยอ หยอ det var det här nu ser han han kan titta ut då.
ไอ้ไอ้ไอ้คนนี้แม่ลืม
Får jag prata?
เนี่ย
Hello.
นวดนวดจะทำอะไรล่ะสองข้างแค่นี้
เดี๋ยวเดี๋ยวนวดยี่สิบครั้งแล้วก็ตบเบาๆ
อ๋อตกนี่แม่ลืม
หนูชอบนั่งอย่างนี้แหละลูกแล้วหนูก็ดูวิวใช่ไหม
เอาตีนเขายันแล้วก็มันก็จะดัง
อ๋อ ชอบนั่งตรงนี้เหรอลูกหืม นั่งสบายเลยเนาะ
นั่งสบายเดี๋ยวผมชอบผม
นั่งสบายเลยไหมครับ โอ้แล้วก็นั่งเล่นอย่างนี้นะ โตเป็นหนุ่มละ อันหนูนะโตเป็นหนุ่มละ โตเป็นหนุ่มแล้วใช่ไหมครับ ตัวเล็ก ตัวเล็กของยาย เออดูหนูเอี้ยหนู เสื้อเพิ่งเปลี่ยนให้มาใหม่เมื่อกี้นี่เองก็เอี้ยออกมา <laughs> ดูขาดูแข้งสินะทุกคนดู ดูผิวเขากับผิวหมวยนะคนละสีเลยของหมวยสีเหลือง เห็นไหม เหลืองแล้วตกกะด้วย หลานนะขาวชมพูอะทุกคนคนละสีผิวเลย ฮัลโหล säger jag bara. Hello darling. Hey. <laughs> Hey darling. Hey darling.
Tyck om.
อ๋อ
Sparka, sparka.
อ๋อ
Jag lik dig kanske?
Nej.
Ja. Tycker om sparka, sparka.
Nej, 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 nej.
Jag ska inte vara still, säg. Jag ska vara vild. Ja. Vildunga.
Jag ska lik Tobias.
Nej, det lik sin mamma heter det. Lik sin mamma.
Jag satte på Arvid de här tajta byxorna igen.
Liten.
Tycker han inte luktar illa? Jag skojar.
Utifrån du vill duscha grejer, menar hon.
Jag skojar, jag förstod.
Då kan du ha barnvakt, menar hon.
Ja.
Ja, hon ville hjälpa till.
Ja.
Mm.
Det blir jättebra.
อืมไป
Hon väsnar ändå på hennes hus, tänkte jag säga.
Ja, jo.
Låter mycket där. Hej då ลูก Hej då นะคะอืม love you อืม love you นะลูกนะ Hej då ลูก
Hej då.
ไปแล้วลูก
Hej då, är du med allting? Ja.
Mobilen bin icke, sen har ingen mer. อ๋อ hej då เรา
Hej då. Hej då.
Hej då syns imorgon. Hej då นะครับ ไปแล้วนะครับ เจอกันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ ไปแล้วครับ Hej då.